สวัสดีครับ มาพบพ่อช่องภูผาอีกเช่นเคยนะครับผม หลังจากที่หายไปนานนะครับ <laughs> มาเลยครับผม อ่าเตรียมกล้วย ไว้ให้ลูกค้านะครับผมนี่ครับ เตรียมกล้วยไว้ลูกค้านะครับ นี่ครับผม กล้วยบ่ถือว่างามนะครับผมนี่ แต่ว่า คัดให้เพื่อนเน้นๆนะครับ กับราคาที่ต้องการนะครับผมนี่ ลูกค้ามักเลยนะครับ ราคานี่ครับ นี่ครับ ราคาหวีบ่ถึงร้อยนะครับผมนี่ครับ แต่ละหวีบ่ถึงร้อยนะครับ นี่ครับ ของรถนี่ส่ง ในเมืองอุดรนะครับนี่ครับ ส่งของเมืองอุดรนะครับนี่ ลูกค้าติดใจเป็นยังครับ นี่กินกล้วยทั้งสวนภูผาพาลุยสวนนะครับผม สวนกล้วยอยู่ข้างหน้านะครับผม นี่ครับ ก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับผม เครือที่ยังบ่ได้ตัดลงนะครับ ตัดไปน้ำแน่กับใบแห้ง ตายไปน้ำแน่นะครับ ครับ ใบแห้งลงนะครับผม เป็นกล้วยบ่มสุกนะครับนี่ครับ กล้วยบ่มสุก สุกอยู่หน่อยเดียว <laughs> ตอนนี้แม่ค้าก็กำลัง สั่ง กิโลขายนะครับนี่ครับ สั่งกิโลขาย ขายรถนี่ ก็ถือว่าคุ้ม อ่าอีกเช่นเคยนะครับนี่ครับ เพราะว่า ร่วมกับไอ้ราคาส่งแล้วนะครับผม ราคารวมส่ง จัดส่ง ให้ลูกค้าถึงมือลูกค้าเลยนะครับ นี่นะครับผม หกสิบห้าบาท อันนี้ วี เจ็ดสิบห้าโอ้เจ็ดสิบ หกสิบห้า หกสิบ หกสิบห้า อืม อาจจะมีลายน้ำนะครับ กล้วย ผิวบ่สวยปานใดนะครับนี่ อาจจะเป็นลายน้ำค้างนะครับ ลายน้ำค้าง ครับบีนี่ก็สองโล สองโลสองขีด เป็นตาชั่งหกสิบโลนะครับ ตาชั่งหกสิบโล อ่าเดี๋ยวผมขอฝากไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ